พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ถ้ามีอุโมงค์ <coughs> ห้าอุโมงค์พร้อมกันเนี่ย สิบอุโมงค์พร้อมกันเนี่ยเราก็สามารถจะ ใช้อุโมงค์เราใช้เครื่องเจาะเราได้ทั้งหมดเลยเรามีเครื่องเจาะอยู่ในมือพร้อมใช้นะครับ แล้วก็เรามีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะครับนะ นะครับก็ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเราศักยภาพของเราคือเรื่อง เครื่องมือ บุคลากรและก็ประสบการณ์นะครับถัดมาข้อสองคือโอกาสในการรับงานนะครับ โอกาสในรับการรับงานเนี่ยเรามีโอกาสรับงานใหญ่ๆภาครัฐนะซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบว่า รัฐบาลต้องการจะ สร้างเศรษฐกิจนะด้วยการออกเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นโครงการอุโมงค์รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะอุโมงค์ กระทู้ป่าตองของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ ผันน้ำจากขุนยวมที่ถึงภูมิพลนะครับ ซึ่งจะออกมาประมาณในปีหกสิบห้านั่นเป็นอุโมงค์ประมาณ ยาวประมาณ หกสิบกิโล diameter ประมาณ แปดจุดสาม เมตรนะครับ แล้วก็เป็นงานนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินนะซึ่งมีตั้งแต่ pipe jacking ขนาดเมตรแปดสิบจนไปถึงอุโมงค์ขนาดสามเมตรหกสิบอันนี้ก็จะออกมาทุกปีเป็นในสิบปีข้างหน้านะครับปีละประมาณหมื่นล้านเราก็เลยมั่นใจว่าโอกาส เรามีโอกาสรอเราอยู่นะเพียงแต่ละเราต้องไปจัดการให้ได้งานนี้มาโดยการประมูลแข่งกันอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งเรามั่นใจว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ถัดมาก็เป็น ห้าธุรกิจห้าธุรกิจหลักที่เราสามารถจะเสิร์ฟให้กับลูกค้าซึ่งแต่ละธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ <coughs> ต้องใช้ความชำนาญพิเศษหาคนน้อยมากหาคู่แข่งน้อยมากที่จะทำได้แบบเรานะครับเพราะเราทำได้ครบวงจรในเรื่องของงาน Geotech นะครับงาน Geotech นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะหมายเฉพาะงานเขื่อนมันหมายถึงงานเกลางานอุโมงค์นะครับงานเจาะสำรวจนี่ถือเป็นงาน Geotech หมดนะครับ ถัดมาความเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เนื่องจากว่าเราก่อตั้งบริษัทเรามาตั้งแต่ปี สองพัน ก็คือหนึ่งสองห้าสี่สาม ก็คือยี่สิบปีแล้ว ตัวผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ผมมีประสบการณ์อีกสิบสองปีกับบริษัทต่างชาติทำงานทั้งในไทยในสิงคโปร์และในศรีลังกานะครับเอาผลเอาประสบการณ์มาก่อตั้งบริษัทเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งช่วงแรกๆที่เราเจาะอุโมงค์เนี่ยเราไม่มีคู่แข่งเพราะว่าเป็นงานยากเป็นงานอันตราย วิศวกรทั้งหลายก็ไม่ชอบทำงานอุโมงค์อยากจะทำงานก่อสร้างตึกอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบซึ่งก็ปล่อยให้เรามีไม่มีคู่แข่งเพราะเราก็นำมาตลอดนะครับพอตอนหลังนี่มีโครงการมากๆขึ้นมาก็ทุกคนก็สนใจจะเข้ามาลงแต่ก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับ ถัดมาก็เป็น ข้อสุดท้ายเป็นหุ้นที่มีศักยภาพ ซึ่งผมก็อาจจะตอบไม่ได้ไม่ดีเท่ากับท่านนัก ผู้สื่อข่าวทุกท่านที่น่าจะตอบได้ดีกว่าผม เพราะว่า นอกจากว่า หุ้นของไรท์เนี่ยจะมี พี อี ต่ำแล้วนะครับ ก็ยังเป็นที่เป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบโตนะครับ นะเป็นหุ้นที่มีคุณค่าฮะ เป็นหุ้นที่มีคุณค่าในอนาคต ผมมองว่าเรา เติบโตอย่างต่อเนื่องและมั่นคง เพราะเพราะเราบริษัทเราจะโตอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจริงผม ฝากความเชื่อมั่นนะฮะต้องการจะบอกกับผู้สื่อข่าวทุกท่านว่าเรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านสนับสนุนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
เรามีกำไรขั้นต้นที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้าน ซึ่งเป็น New High ตั้งแต่เปิดบริษัทมา ยี่สิบ ปีนะครับ เรามีกำไร <laughs> เรามีกำไรสุทธินะครับ หรือ Net Profit นะครับที่ สองร้อยสามสิบแปด ซึ่ง Gross Profit กับ Net Profit นี่เป็น New High ของบริษัทตั้งแต่เปิดมานะครับ ในส่วนของอัตราความสาม อัตราส่วนความสามารถทำกำไรนะครับ เรามีอัตราส่วนกำไรขั้นต้นนะครับ ยี่สิบจุดแปดห้า มีกำไรสุทธิที่ แปดจุดสามสอง นะครับ แล้วก็อัตราส่วนผลตอบแทนต่อ ทรัพย์สินรวมนะครับ หรือ อาร์ โอ เอ นะครับที่ หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยหรือว่า อาร์ โอ อี เนี่ยที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ หรือว่า ดี อี ratio เนี่ยเรา ได้ หนึ่งจุดเก้าสอง เท่านะครับ แล้วก็มีอัตราส่วนสภาพคล่องนะครับ หรือว่า current ratio เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แล้วก็มีเรามีเงินสดหรือว่ารายการเทียบเท่าเงินสดนะ ที่ สามร้อยห้าสิบสาม ล้านนะครับ ในส่วนของรายได้ รวมนะครับ รายได้รวมนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับ ผมผมเท้าไปที่ปี หกหนึ่ง นะครับ หกหนึ่ง เรามีรายได้รวมที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็ในปี หกสอง เรามี สองพันสามร้อยหกสิบหก แล้วก็ปี หกสาม เนี่ยเรามี สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ สังเกตเลยนะครับว่า หกหนึ่ง ขึ้น หกสอง เนี่ยเราโตมา ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสอง ขึ้น หกสาม เนี่ยเราโตมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทางฝ่ายบริหารเนี่ยมั่นใจเลยนะครับว่าปี หกสี่ เนี่ยเราจะคงโตลักษณะนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป้าเรามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ